สวัสดีค่ะ พบกับพี่ป้อมอีกครั้งใน EP นี้ พี่ป้อมจะมาพูดถึง BLCP องค์กรแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ ใส่ใจพนักงานด้วยการปรับปรุงออฟฟิศแบบ Co-working Space กันค่ะ ในปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังคงดำรงอยู่ และได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเราในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะด้านการทำงาน เห็นได้จากการที่หลาย ๆ องค์กร ได้ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานของพนักงานเป็นแบบ work from home หรือที่เรียกว่า remote working กันมากขึ้น และ BLCP ก็เป็นหนึ่งในองค์กรเหล่านั้น ที่ปรับใช้มาตรการ work from home กับพนักงานมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน และพนักงานก็ได้แสดงให้เห็นว่าสามารถปรับตัวและทำงานที่ใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ออฟฟิศ หรือสถานที่ใด ๆ ก็ตาม จากแนวคิดและความจำเป็นดังกล่าว รวมไปถึงงานวิจัยที่พบว่าคนส่วนใหญ่ชอบทำงานในที่ที่สะดวกสบาย อิสระ อยู่ตรงไหนในออฟฟิศก็สามารถทำงานได้ และก็ทำออกมาได้ดีด้วยค่ะ ถ้าไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดเกินไป ผู้บริหารของ BLCP จึงเห็นชอบให้ปรับปรุง Co-working Space หรือที่เรียกว่าสถานที่นั่งทำงานร่วมกันกับผู้อื่นในตึกแอดมิน ด้วยงบประมาณกว่า 3 ล้านบาท ในการปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำงานชั้น 1 และชั้น 3 ภายใต้กรอบแนวคิดพื้นที่สีเขียว และการคิดแบบ Think Innovatively ให้ดูทันสมัย สบายตา เสริมพลังบวก ไม่ว่าใครก็สามารถมานั่งทำงานได้ พูดคุยกันได้ พร้อมที่จะคิดค้นนวัตกรรมได้ตลอดเวลา รวมทั้งมีบรรยากาศที่จะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดสามารถรองรับพนักงานพร้อมกันได้มากกว่า 50 คนในแต่ละชั้นของการทำงาน โดยแบ่งเป็นโซนสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบเงียบและสมาธิในการทำงาน โซนที่นั่งทำงานร่วมกันเพื่อพูดคุย ประชุมปรึกษาหารือ หาข้อสรุปในการทำงาน รวมไปถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นครั้งแรกใน BLCP เมื่อวันที่ 18 และ 19 มีนาคม ที่เรียกว่า Hackathon เป็นกิจกรรมที่เน้นให้พนักงานได้มีโอกาสสร้างสรรค์ไอเดียที่ไม่มีการปิดกั้นใดๆ ส่งเสริมให้เกิดการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ภายในระยะเวลาที่จำกัดแบบต่อเนื่องตามโจทย์ที่ได้รับ ก่อนที่จะนำเสนอผลงานให้คณะกรรมการผู้ตัดสิน หาผู้ชนะและได้รับรางวัลไปในที่สุด ทั้งหมดที่กล่าวมาถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารที่ใส่ใจในการทำงานของพนักงานในยุค New Normal เพราะการทำงานในพื้นที่ Co-working Space สามารถเพิ่มโอกาสให้เราได้สร้างความสัมพันธ์ อันดีกับผู้อื่น รวมทั้ง ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกับผู้เชี่ยวชาญในด้านอื่นๆ หาแนวทางการทำงานหรือวิธีการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น รวมทั้งช่วยเพิ่มไอเดียในการทำธุรกิจได้ดี เป็นการพัฒนาธุรกิจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และนำไปสู่การขยายเครือข่ายธุรกิจต่อไปในอนาคต นวัตกรรมถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ พี่ป้อมเชื่อว่าพวกเราชาว BLCP จะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาคุณภาพของการผลิตกระแสไฟฟ้า และปรับใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการผลักดันธุรกิจให้เติบโต และสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ และพวกเราก็คงเห็นแล้วว่า BLCP เป็นองค์กรแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้พนักงานได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ และพบกับพี่ป้อมใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ